สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมในช่อง Beble Channel ฮะแล้วนี้แล้ววันนี้อยู่ในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะฮะโอ้ลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะ และคือตอนนี้นะคุณผู้ชม ตู้นกฮูกไม่ฆ่าเข้าเลยนะฮะ หรือว่าโยชิมุระนกฮูกไม่ฆ่านั่นเองนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะคุณผู้ชม แม่งตอนนี้คือจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของเกม Tokyo Ghoul Awakening นะที่มีพร้อมกัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของผม มีพร้อมกันสามตู้นะคุณผู้ชม <gasps> ว่าสายฟรีคนเก็บแค่ ที่เราต้องการนะฮะเช่นอายาโตะหรือว่าถ้าจะเล่นสายอันเทคุก็สามารถเก็บนกฮูกได้นะฮะโอ้โห หนักหน่วงเหลือเกิน และข้อดีของการที่มันมีตู้เยอะนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อดีนะฮะมันมีตรงนี้เลยนะฮะนี่ถ้าคนแพ็กกิจกรรมนะฮะมันจะแจกวันละหนึ่งอันทุกวันนะฮะแล้วนกฮูกมากี่วันเนี่ย นกฮูกมาแค่สองวัน เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดมันก็จะออกแล้วสิพระเจ้าช่วยมาเร็วไปเร็วแท้อันนั้นมาดู skill นกฮูกดีกว่าโยชิมุระ หรือเจ้าของร้านกาแฟ อันเทคุนั่นเอง skill active นะคุณผู้ชมสร้าง damage สะสมขั้นยอดที่เท่ากับ เอช พี สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของตนเองให้กับศัตรูและมอบเอฟเฟกต์เผาเลือดให้กับฝ่ายเราทั้งหมดหนึ่งรอบนะฮะสะสมขั้นยอดเมื่อ เอช พี ของตัวเองต่ำกว่า สี่สิบ damage ครั้งนี้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเผาเลือดก็คือเมื่อสร้าง damage จะสร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับจำนวน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับทีมเราโอ้โหมาดู skill passive นะฮะที่ศูนย์ดาว เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้นเมื่อตัวละครอาเทคุของฝ่ายเราใช้ skill level skill เพิ่มขึ้นและได้รับ damage จะมอบเอฟเฟกต์ชาร์จพลังให้กับตัวเองภายในสามรอบและลบเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดซึ่งซ้อนได้สูงสุดหกชั้น ชาร์จพลังก็คือ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ศูนย์ดาวนี่งงๆนะคุณผู้ชม skill หนึ่งดาวนะครับเมื่อตัวละครอันเทคุของฝ่ายเราใช้ skill active ในสถานะเผาเลือดจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐานเปอร์เซ็นต์และลด damage ที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครตัวนี้ปะทุได้สูงสุดสามครั้งอ๋อ เมื่อสร้างวีจะมอบเอฟเฟกต์ชาร์จพลังกับตัวเองสามรอบนะฮะที่สามดาวอ๋อเมื่อตัวเราเองได้รับเผาเลือดจะล้างค่า weak ของตนเองหากอยู่ในสถานะเผาเลือดจะล้างค่า weak ของตนเองและทำให้ level skill ของตัวเองเพิ่มขึ้นโหมันเก่งที่สามดาวคุณผู้ชมตัวเนี้ยแล้วก็ที่สี่ดาวก็ชาร์จพลังเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะผมว่าสามดาวนี้เก่งอัพขั้น skill ของตัวเองด้วยนะฮะไอ้ยอ เอาอย่างเรื่องมาดู rate drop กันดีกว่านะฮะ ตู้นี้ก็จะมี <gasps> มีจูโซแล้วก็อูตะแล้วก็ฮินามิจังเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมขอว่าอย่าหลุด rate ก็พอ นะฮะ หกสิบใบผมเปิดแค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชมเทพทั้งหลาย ที่มีอยู่ณบริเวณเกมนี้ ได้โปรด ตรงจุติ มาที่สิบโลแรก ได้โปรด มันจะเป็นไปได้ไงล่ะครับก็มันเพิ่งออกไอตัวผมสิบโลแรกไป แตก นี่นะฮะ รสชาติที่เราคุ้นเคย ใจเย็นใจเย็นที่ผมอยากได้มันเพราะว่านี่นะคุณผู้ชมแผนการไต่ limited นะฮะผมจะเอา เอา โอ้โหไม่มี ไม่มีเหมือนอายาโตะคุณผู้ชมมันที่มันได้อัพชิ้นส่วนทะลวงสากลน่ะ โอ้โหผมไม่เก็บแล้วดีไหมเนี่ย โอ้โหเศร้าเลยแต่ได้เพชรมาแปดร้อยกับอีกตัวสุ่มสามใบแล้วก็ ที่สุ่ม เอส อาร์ อีกหนึ่งใบ มันคุ้มไหมเนี่ยเพื่อน ไปฮะ ยี่สิบโล โลที่ยี่สิบไป มันต้องออกนะเพื่อนออกเถอะ ออกเถอะ นะครับคุณโยชิมุระ คุณโยชิมุระ เฮ้ย เฮ้ย พระเจ้า กูจะบ้า ทุกคน คือผมแม่ง คือถ้าจะดวงดีก็คือมันจะดวงดีแค่ตัวแรกครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะ เละตุ้มเป๊ะนะฮะ ได้เงินมาอีกเฮ้ยได้เพชรมาอีกสามพัน พระเจ้าว้าว โอ้ my god
Oh my god! Wow!
แล้วผมแน่นอนนะผมได้เป็นคนแรกแน่นอนนะฮะ ตามตามโยชิมุระ คนแรกโดยเปิดไปแค่ยี่สิบโลนะคุณผู้ชม <gasps> พระเจ้า แล้วผมจะเอา พี่ต้องหูแกไปรีวิวที่ไหนวะเนี่ยต้องขอตัวไปปั้นก่อนนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนปั้นเสร็จแล้วนะฮะ จุกรู อ่าทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ปั้นเจ้านกฮูกโยชิมุระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วผมก็มีพลังลบอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะฮะแล้วผมก็เพิ่งไปรู้มาคุณผู้ชม เพิ่งไปดูมาตรงกิจกรรมนะฮะว่า พลังแม่ง ไอ้เหี้ย ต้อง เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้า หนึ่งแสน ถึงจะได้ของอันสุดท้ายนะโอ้โห พลังหนึ่งแสนนี่คง คือต้องดาวเยอะๆคุณผู้ชมถึงจะปั้นได้นะฮะ ขนาดอุตาผม สามดาวยังพลังเก้าหมื่นเก้าเลย จริงๆไม่ต้องสามดาวก็ได้แค่หนึ่งดาวสองดาวก็น่าจะปลดได้นะคุณผู้ชม พลังหนึ่งแสนเพราะว่ามันเป็นตัวเน้น เอช พี อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าอยากได้ค่าพลังลบสูงสุดใช่ไหมคุณผู้ชมเราต้องดันพลังที่ เอช พี นะฮะเพราะว่า เอช พี มันเพิ่มค่าพลังลบสูงที่สุดนั่นเอง นกฮูกต้องเจอนกฮูกตาเดียวไงล่ะ ฮะ <laughs> ซึ่งเจ้านกฮูกนะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันเล่นได้แค่กับทีมอันเทคุนะฮะ มัน buff ให้กับทีมอันเทคุอย่างเดียวเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราใช้อูตะเป็นตัว sup นั่นเองอ่าทุกคนตอนนี้พลังลบก็ห้าแสนนะฮะซึ่งเราจะไม่ใช้ เพื่อนเข้ามาช่วย เพื่อเป็นการท้าทายของตนเอง มาฮะ วัดกันไปเลยนกฮูกเราครับนกฮูกบอท ใครมันจะเฟี้ยวกัน กับทีมอันเทคุนั่นเอง ซึ่งมีอุตะมาเพิ่มตัวหนึ่ง ป้าบเก้าหมื่น ป้าบเจ็ดหมื่น ป้าบหนึ่งแสนโอ้โห ป้าบแสนห้า พระเจ้าช่วย เราคงต้องบัฟ ไปก่อน แล้วตีด้วยฮินามิ แล้วก็ ไปนกฮูก โยชิมุระ จุกว่าคือขี้ได้ดิ ปั๊บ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  ปั๊บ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  นี่นะทุกคนพลังหนึ่งดาวเออพลังศูนย์ดาวฮะ ปอยังกระตด ก็เหมือนที่ผมได้บอกไปนะคุณผู้ชมว่าถ้าจะเล่นจริงๆนะฮะเล่นทีมอาเทคุต้องเปิดประมาณสามดาวขึ้นไปนะคุณผู้ชม ถึงจะเฟี้ยวนะฮะ โหแม่งฟาดยับๆเลย ไป ฮินามิฮิวมา แล้วก็นกฮูก แล้วก็ปิดท้ายด้วยคานิกิ ลงไปนอนซะเพื่อน นี่เนี่ยคานิกิแบก แล้วก็ตามด้วย ultimate แล้วก็ฟาดไปเลยเลยทุกคน เราจะไม่ใช้คานิกินะฮะเรามาประดับทีมเฉยๆ ไปบัฟ ฮินามิจัง เอา จบการรีวิวเจ้านกฮูกนะฮะ แมงเอ้ยศูนย์ดาวโคตรกระโปงครับคุณผู้ชม มันไปสู้ใครได้เนี่ยเพื่อนและพอผม ปั้นเสร็จนะคุณผู้ชมต้องเป็นเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเออ สองทุ่มนะฮะ นี่นะคุณผู้ชมมันก็จะมีอีเวนต์นี้เข้ามา Carnival สองพันยี่สิบห้าเดือนหกวันที่ยี่สิบสามนั่นเองเวลาตีห้านะฮะอีกสี่วันเท่านั้น Carnival มาอีกสี่วันคุณผู้ชมผมมีเพชรอยู่แค่สามหมื่น แล้วก็ตัวที่จะเข้ามาอีก เอโตะก็จะเข้ามาอีกนะฮะ ผมดูว่ามันเปิดคุ้มไหมเอโตะ ต้องรอดู skill แล้วก็ ของที่มันให้นะคุณผู้ชม เนี่ยแผนการไต่ limited นะฮะผมต้องดูก่อนว่ามันคุ้มที่เราจะเอาหรือเปล่า แต่ต้องฮูกนี่สิผม ยังดีที่เปิดได้ยี่สิบโลนะคุณผู้ชม โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์กดแชร์กด yes กด no กดโอเคให้ช่อง Beble นะฮะ เพื่อไม่พลาดเกม Tokyo Ghoul Awakening นะฮะ แล้วเจอกัน part หน้านะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าเอโตะ หรือไม่ก็ กิจกรรม Carnival นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรผมว่าเดาน่าจะเป็นคานิกิตะขาบนะฮะ แล้วเจอกันครับคุณผู้ชม